สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับศูนย์แสดงงานวิจัยและนวัตกรรมนะคะ และดิฉันนางสาวรุ่งนภาปทุมแสงหิรัญนะคะ เจ้าหน้าที่ประจำศูนย์นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวและประชาสัมพันธ์นะคะ สินค้าที่มาจากงานวิจัยของคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ ที่ผลิตโดยคณาจารย์เภสัชกรนะคะของเรานั่นเอง เราจะมีด้วยกันทั้งหมด 8 ตัวนะคะ ที่มีวางจำหน่ายอยู่ในศูนย์ของเรานะคะ เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะ จะเป็นตระกูลของพูโรวานะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 ตัวนะคะ ตัวนี้เรียกสั้นๆว่าน้ำตบนะคะ มีชื่อมาจากพูโรวา Micellar Aroma Water นะคะ กับตัวนี้นะคะพูโรวา Hydrogel นะคะ จะเป็น 2 ตัวพี่น้องที่ขายดีมากๆนะคะ การใช้เนี่ยเราฉีดน้ำตบก่อนนะคะ บนใบหน้าหลังจากอาบน้ำเสร็จนะคะ ในตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็ทาทับด้วยพูโรวานะคะ ตัวนี้จะช่วย รักษาร่องลึกของผิวนะคะ ให้ดูตื้นขึ้นแล้วก็คงความชุ่มชื้นของใบหน้านะคะ เพราะมีส่วนผสมของไฮยาลูรอนนะคะ เรามาเริ่มกันที่ตัวต่อไปนะคะ จะเป็น Beauty More นะคะ Beauty More Brightening นะคะ เป็นเซรั่มบำรุงผิวหน้านะคะ ที่จะช่วยให้ความกระจ่างใสของใบหน้านะคะ เพราะว่ามีส่วนผสมจากกาบิน รากชะเอม แล้วก็คอลลาเจนนะคะ ตัวนี้เนี่ยตัวเนื้อเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ ตัวเนื้อจะเป็นเนื้อฟิล์มที่จะช่วยเคลือบหน้าเรานะคะ ให้หน้าเราเนี่ยกระจ่างปรับความกระจ่างใสของใบหน้าเรา แล้วก็ทำให้หน้าเราเนี่ยแต่งหน้าได้คงทนมากขึ้นนะคะ เมื่อเราบำรุงผิวแล้วนะคะ เราก็ต้องล้างหน้าถูกต้องไหมคะ วันนี้นะคะก็จะมีตัวนี้นะคะ SK5 นะคะ จะเป็น Facial Wash นะคะ เนื้อเนี่ยจะเป็นเนื้อ Mousse Foam ซึ่งมีส่วนผสมจากโปรไบโอติกนะคะ แล้วก็สมุนไพรต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรากชะเอมผลแตงกวานะคะ มันจะช่วยให้หน้าเราเนี่ยชุ่มชื้นแล้วก็คงความกระจ่างใสของใบหน้าเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นนะคะ อีกทั้งนะคะยังช่วยชำระล้างสิ่งสกปรกได้อย่างหมดจดด้วยค่ะ เรามาเริ่มมาที่ตัวต่อมานะคะ จะเป็น SK5 Body Wash นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นส่วนผสมจากโปรไบโอติกนะคะ เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นนะคะ และปราศจากส่วนผสมของสบู่ด้วยนะคะ คุณสมบัติเนี่ยรักษาค่า pH balance รักษาสมดุลของผิวของเรานะคะ ให้ไม่แห้งกร้านค่ะ เรามากันที่ตัวต่อไปนะคะ จะเป็นเจลแต้มสิว Acne Age Gel นะคะ ที่มีส่วนผสมจากสารสกัดธรรมชาตินะคะ ชื่อว่าไคโตซานนะคะ ตัวนี้เนี่ยทำงานร่วมกับ AHA แล้วก็วิตามิน C นะคะ นอกจากจะช่วยรักษาสิวแล้วเนี่ยจะช่วยทำให้หน้าเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้นนะคะ จะช่วยรักษาพวกสิวอุดตัน สิวฮอร์โมน สิวอักเสบนะคะ ตัวนี้จะช่วยให้สิวเราเนี่ยยุบลงเร็วขึ้นนะคะ ตัวต่อไปนะคะจะเป็น Pharmacy Lady Care นะคะก็คือเป็นน้ำยาล้างจุดซ่อนเร้นนะคะที่มีส่วนผสมหลักนะคะมาจากดอกกวาวเครือขาวนะคะตัวนี้เนี่ยจะช่วยรักษาค่า pH ของช่องคลอดให้มีความสมดุลมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็รักยับยั้งการเกิดแบคทีเรียนะคะลดอาการการเกิดการตกขาวนะคะเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยเลยโดยเฉพาะผู้หญิงวัยกลางคนนะคะ ตัวสุดท้ายของเรานะคะก็จะเป็นสบู่ขมิ้นชันนะคะเป็นสบู่ที่มีส่วนผสมหลักจากขมิ้นชันนะคะตัวนี้เนี่ยจะช่วยชำระล้างแบคทีเรียได้อย่างหมดจดเลยนะคะเพราะว่าผ่านการทดสอบจากองค์กรเภสัชกรรมเรียบร้อยแล้วนะคะตัวนี้สามารถล้างมือและชำระล้างร่างกายได้นะคะทุกท่านนะคะสามารถมาเลือกชมและเลือกซื้อสินค้าของเรานะคะนอกจากที่มีอยู่แล้วนะคะและสินค้าอื่นๆเนี่ยได้ที่ A Store by AIS นะคะใต้ตึก LRC 1 หรือผ่านช่องทางออนไลน์ Facebook ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ